บรรณารักษ์พาเรียนรู้ ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยดาศรีนนท์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงบูรพ์ จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคือวัดศรีบึงบูรพ์ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอบึงบูรพ์ เราจะมาแนะนำประวัติและการแบ่งเขตของอำเภอบึงบูรพ์กันก่อนนะคะ บึงบูรพ์เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ มีที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดสุรินทร์ทางทิศเหนือและทิศตะวันตก จัดเป็นอำเภอที่มีขนาดเล็ก และมีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ โดยได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ และอำเภอบึงบูรพ์แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นสองตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้านได้แก่ ตำบลเปาะ สิบหก หมู่บ้าน ตำบลบึงบูรพ์ เก้า หมู่บ้านค่ะ วัดศรีบึงบูรพ์ตั้งอยู่ริมน้ำห้วยทับทัน บ้านโนนสาวสวยหมู่ที่สี่ ตำบลบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ การเดินทางห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มาเส้นศรีสะเกษ อุทุมพร โพธิ์ศรี หลังจากนั้นเดินทางมาอีก สาม กิโลเพื่อเข้าตัวอำเภอบึงบูรพ์ วัดศรีบึงบูรพ์เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชจำลององค์ที่สองของประเทศไทย ตามที่พระอาจารย์ศรีจันทสาโร เกจิชื่อดังซึ่งจัดสร้างขึ้นตามพุทธสถานและเทวสถานภายในวัด ขึ้นให้เป็นพุทธสถานมรดกของคนอีสาน ซึ่งมีพระอุโบสถเพื่อประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทย มีลักษณะตัวพระอุโบสถรูปแบบคล้ายสมัยอยุธยาผสมกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีความสวยงามร่วมสมัยค่ะ ประตูหน้าวัดศรีบึงบูรพ์แสดงถึงการได้รับอิทธิพลทางลวดลายต่างๆ ทางศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมแบบเขมร ที่มีความสวยงาม พอเข้ามาภายในวัดจะเจอศาลาการประเรียน จะอยู่ฝั่งขวามือ สามารถเข้าไปกราบไหว้ทำบุญขอพร จากพระอาจารย์ศรีจันทสาโร เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และขับรถจากศาลาการประเรียนเพื่อมาพระอุโบสถ หรือจะเดินมาระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร มีที่จอดรถให้ จะเจอพระอุโบสถที่สวยงามสง่า มีพญานาคเจ็ดตัวทั้งสองฝั่ง ก่อนจะเข้าตัวพระอุโบสถ มีที่ตั้งของศาลาอุปราช ศาลาเรือนแก้ว ที่ตั้งขนาบข้างด้วย ในลักษณะพระอุโบสถที่สวยงาม มีสีสันที่แปลกตา ตามเวลาถึงสามสีเช่น ช่วงเช้าจะเป็นสีทอง กลางวันคล้ายเป็นสีแมลงทับ ตอนเย็นเป็นสีเขียวมรกต เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เหมือนใคร พอเข้าไปภายในพระอุโบสถ เพื่อจะไหว้องค์พระพุทธชินราชองค์จำลององค์ที่สองของประเทศไทย ที่มีความงดงามอย่างมาก ผนังเต็มไปด้วยภาพวาดพุทธชาดกสิบชาติ ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า บรรยากาศภายในสวยงามจนไม่อยากออกมา เมื่อออกมาจากพระอุโบสถจะพบกับหอระฆังสังฆวารี บันได สามสิบสอง ขั้น แท่นธรรมจักร และมีสระน้ำเต็มไปด้วยต้นบัว เมื่อออกมาจากพระอุโบสถ ด้านหน้าจะเจอริมห้วยทับทัน โดยฝั่งตรงข้ามจะเป็นจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทสายรุ้ง หรือพระธาตุศรีบึงบูรพ์ จำลองแบบมาจากพระธาตุพนม เป็นศิลปะผสมสมัยรัตนโกสินทร์กับศิลปะทางอีสาน ลวดลายประดับคริสตัลทั้งภายในและภายนอกอย่างงดงาม ประดิษฐานพระศรีอริยไตร แกะสลักจากหยกเจ็ดสีที่มีความสวยงามอย่างมาก ภายในจะมีพระปิยมหาราช โดยประตูทั้งสี่ทิศประกอบไปด้วยพญานาคสิบตระกูล ได้แก่ วิรูปักษา สีทอง ทิศหรดี เอราปทะ สีมรกต ทิศพายัพ ฉัพพยาปุตตะ สีรุ้ง ทิศอีสาน กัณหาโคตมะ สีนิล ทิศอาคเนย์ และในทุกปีจะมีการแข่งขันแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี